สวัสดีครับ อยู่กับพี่อาร์มนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Stick War Legacy นะครับภารกิจที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด และ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดนั่นเองนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูกันว่าตัวหลักของเราที่เราใช้ในการทำภารกิจเนี่ยก็จะเป็น Magic Q หรือเปล่านะครับผม หรือจอมเวทนั่นเองนะ เพราะคราวที่แล้วมันเป็นสเปียตอนใช่ไหมมาดูกันว่าสัปดาห์นี้จะเป็น Magic Q หรือเปล่านะครับ โอเคไป หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด กันเลย ภารกิจที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ เอาชีวิตรอดได้จนกว่าพระอาทิตย์จะตกดินนะครับผม เราจะได้เจอกับ tier หนึ่ง Savage Thief นะครับ แล้วก็จะเจอกับกองกำลังซอสวาดมาเป็น wave เราจะสามารถบังคับได้ทุก unit เลยนะครับผม ก็อาจจะต้องใช้จอมเวทนะ ถ้าเกิดเขามาเป็น wave นะ เออ ไม่แน่ไม่แน่อาจจะต้องใช้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเล่นแบบไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินก่อนนะครับ มาถึงก็เอานักธนูก่อนนะครับ เขาเป็นกองกำลังซอสวาดนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็เอานักธนูออกมา เราจะยิงเขาด้วยธนูก่อนเขามากันหรือยังครับ มากันละหนึ่งมากันละหนึ่งครับ อ๋อ มันค่อยๆมาเหรอ ทีละ wave สอง wave เงี้ยเหรอ เข้าหัว ไม่ยากเท่าไหร่ โอเค มากันอีกไหมยังยังยังถ้ายังไม่มาตอนนี้ก็เก็บแร่กันก่อนครับ เราจำเป็นต้องเก็บแร่ให้ไวนะครับผม มายังครับ ยังไม่มาครับ ถ้ายังไม่มาก็เก็บแร่อีกครับ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้คราวนี้มาสาม เข้าหัว หัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน โอ้โห พี่เขามาเยอะเหลือเกิน เอา Castle Archidon ยิงก็ได้วะ กลับไปครับ ปึ๊บ หันหน้ามาแบบนี้โอเค อ่ะ ตอนนี้ก็ คนเก็บแร่เราก็เต็มแล้วนะแปดคนนะครับ คราวนี้เราก็เก็บตังเอาจอมเวทมหาการอย่างเดียวเลย Magic Q ของเรานั่นเอง เขาคงจะเว้นว่างสักพักหนึ่งนะครับ ถึงจะมาบุกเราอีกนะครับผม มากันยังครับ ยังไม่มาครับ ยังไม่มาก็เก็บแร่ไปก่อน มากันยังครับ ยังไม่มาครับ เฮ้ย เฮ้ย คราวนี้มันนานเว้ย ยังไม่มา ยังไม่มา ยังไม่มาก็ดี จอมเวทคนที่หนึ่งมาก่อนครับผม มายัง เออทำไมคราวนี้มันนานอ่ะ เก็บแร่กันต่อไปครับ Stick War เก็บแร่ครับวันนี้ เขาก็คงจะเว้นช่วงระยะเวลาพอประมาณโอ้โหมาแล้วครับ มาแล้วถอยกันก่อนครับ ยัดหน้าไปก่อน ยัดหน้ายัดหลังไปก่อน ยิง มันไม่ค่อยโดนหัวเลย เลยไปอีก อย่าตีเล่าเออดีไม่โดน ดีมาก นั่นแหละตายกันไป เยี่ยม ยัดหลัง โอเคครับ เลือดป้อมเราลดไปไม่เยอะ แต่เราได้จอมเวทมาแล้วนะครับ ตอนนี้ เก็บตังค์อีกสักเล็กน้อย เอาจอมเวทอีกคนหนึ่งมาครับ เวฟถัดไปเขาจะต้องบุกมาแบบหนักแน่นั่นไงมาแล้วจริงๆด้วยครับ กลับบ้านกันก่อน มากันหกคนครับคราวนี้ ถ้าโดนหัวบ้างก็จะดีแบบนี้ ดีแบบนี้โอเค ออกมาตั้งรับกันได้ บึ้มเข้าไปนั่นแหละครับ เราเอาคนเก็บแร่ใช้ในการแทงนะครับ อืม เฮ้ยคนเก็บแร่ตายไปคนเดียวเองมั้ง ตายไปคนเดียวไม่มีปัญหา เราได้จอมเวทคนที่สองมาแล้วนะครับ ตอนนี้ จอมเวทเราพลังเหลือเยอะไหมโอเคเหลือไม่เยอะนักธนูเรายังพลังไม่ลด พลังยังเต็มอยู่ก็จัดว่าโอเค ตอนนี้ก็เก็บแร่กันต่อไปครับ ต้องเอาจอมเวทคนที่สามออกมาให้ได้ จริงๆด้วย เราภารกิจนี้สัปดาห์นี้ครับใช้จอมเวทเป็นหลัก แสดงว่าหน้าจอเลือกภารกิจนี้มัน spoil เราสินะ ไม่ว่ากันครับ โอ้โหเพียบเลยครับ คราวนี้ ถอยกลับบ้านก่อน ยัดหน้าไปก่อน ตายไปหนึ่ง จริงๆเอานักธนูมาอย่างเดียว ไม่ไหวไม่ไหวเออนักธนูมาอย่างเดียวไม่ไหวนะครับ จำเป็นต้องมีจอมเวงจอมเวทมาช่วยด้วย โอ้โห มันหวดหน้าเราเออบึ้มเข้าไป นั่นแหละ จอมเวทบึ้ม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 เอ้าอยู่ไหนล่ะ กดไม่โดนจอมเวท อืมนั่นแหละ เน้นเน้นเอ้านักธนูตายว่ะ โอ้ ยังไม่หมดนะครับ มันน่าจะยังมีเวฟใหญ่มาอีก นั่นไง โอ้โห เพียบเลย ถอยเข้าบ้าน ถอยเข้าบ้านก่อน ถอยเข้าบ้านก่อน เสกมินเนี่ยนไว้ เอาซอสวาดออกมาเยอะๆ มากันละ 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 บึ้มเข้าไป มาออกมาตั้งรับกัน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกระโดดมันตีแบบนี้เลยเหรอ เฮ้ย มันนัวกันมั่วเกินไปละ อย่างนี้เราอาจจะแพ้นะครับ บึ้มเข้าไป เดี๋ยวถอยถอยถอยถอนถอนถอนออกมาถอนออกมาถอนออกมา ซอสวาดอยู่ไหนครับ ซอสวาดออกมากันเยอะๆ อือหือเต็มหน้าครับผม ตายไป เรานะ มันกดไม่โดนจอมเวทอะดิ เออ โดนละ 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 เออ ชนะแล้ว กูนึกว่าจะแพ้ เกือบเหมือนกันนะ เกือบแพ้เหมือนกัน ใช้เวลาไปห้าทีสิบวินาทีครับผม โอเค หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ผ่านไป หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เลย ภารกิจที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับ ทำลายกองทัพฝั่งตรงข้ามก่อนพระอาทิตย์จะตกดินนะครับ เราจะได้เจอการตั้งรับที่สุดยอด พวกที่มาตั้งรับคือ Woodland Thief เอ่อ เป็น tier สอง Woodland Thief นะครับ เอ้า ภารกิจแบบนี้เราเคยเล่นบ่อยแล้วนะครับ คราวนี้เป็น Woodland Thief ครับผม คือไอ้พวกนี้นั่นเอง ไม่ยากครับ ภารกิจแบบนี้เคยเล่นบ่อย เราใช้จอมเวทได้นะครับ จอมเวทอีกแล้วเหรอ สัปดาห์นี้ไม่ต้องเล่น unit อื่นเลย จอมเวทนักธนู จอมเวทนักธนูนะครับ ประมาณนี้ เราก็บังคับเขามาเก็บแร่ก่อนครับ ด่านนี้ไม่มีป้อม เราไม่ต้องตั้งรับ ไม่ต้องทำอะไร เขาจะไม่บุกมาจนกว่าเราจะพร้อม จริงๆ คือเขาจะไม่บุกมาเลยมากกว่า เราก็ค่อยๆเก็บแร่กันไป แล้วเอาจอมเวทออกมาครับ เก็บตังค์ให้ได้พันสอง เอาจอมเวทออกมา ทุกอย่างจะดี ตอนนี้ตังหกร้อยขาดอีกหกร้อยได้มาละ จอมเวทคนที่หนึ่ง โอเค พอได้จอมเวทคนที่หนึ่งมาปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะทำการเอาจอมเวทไปยิงเวทใส่เขานะครับ เราจะยืนหน้าซื่อๆให้เขามาตีเรา แล้วเดี๋ยวเขาจะหันหลังเองนะครับ มาละ จอมเวทออกมาแล้วครับ ให้จอมเวทมันเดินไปเองแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเราเก็บแร่กันสักพักหนึ่งครับ เออไปลุย บึ้มไปก่อน ประเดิมประเดิมกันไป เดี๋ยวรอเขาหันหลัง นั่นน่ะมันจะมีจังหวะเขาหันหลังอยู่ มานั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละหันหลังร้อยยี่สองร้อยยี่สิบห้าจบ เดินมาละเดินมาละ หันหลังหันหลัง เบสองร้อยยี่สิบห้า หันหลังหันหลัง เบสองร้อยยี่สิบห้าโอเคครับ จอมเวทมาอีกคนหนึ่งภารกิจนี้ก็เล่นแบบนี้แหละ อืมสองร้อยยี่สิบห้า ตัวหันหลังตาย บึ้มเข้าไป บึ้มเข้าไปนั่นแหละครับ บึ้มเข้าไป บึ้มเข้าไปนั่นแหละ สุดยอด แป๊บเดียวเขาก็จะหมดฐานอยู่แล้ว เพียงแค่ใช้วิธีรอให้เขาหันหลัง บึ้มเข้าไป บึ้มเข้าไป คือเกาะไม้มันไม่ได้โหดเหมือนเกาะพวกเกาะกระดงกระดูกนะครับ อันนั้นน่ะโหดจริงเกาะกระดูกเนี่ย ต้องยอมเขาเลย เพราะว่าเวลาเขาตายแล้วเกิดมาเนี่ยเขาก็จะเกิดมาเป็นซอมบงซอมบี้นะครับ แต่พวกเกาะไม้นี่ไม่มีอะไร ก็เกิดเกิดมันไม่เกิดไม่ตายมันแค่วิ่งเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมินเนี่ยนเรามันตายกันระนาวเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาล่อนักธนูเขานิดนึง โอเคตายไปตัวหนึ่งไม่เป็นไร ถอยกลับมาหน่อยนึง ถอยกลับมาหน่อยนึง หันหลังกลับไป บึ้ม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 โอเค ภารกิจนี้ก็จะจบกันแบบง่ายๆแบบนี้นะครับ เอาเกาะไม้มาสู้กับเรานี่ คิดผิดแล้วเพื่อน บึ้มเข้าไป จบ สัปดาห์นี้ใช้จอมเวทจริงๆด้วยเว้ย <laughs> อย่างนี้ก็มีด้วยนะครับ อ่ะ เรียบร้อย ใช้เวลาไปเสียที่ สามสิบ วินาที มันนานต้องเก็บแร่เนี่ยแหละ พอเราได้จอมเวทมาครบๆปุ๊บก็เรียบร้อยครับ แล้วก็ภารกิจสัปดาห์หน้านี้เชื่อว่าจะได้เจอกับเกาะน้ำแข็งแน่นอน เพราะดูจากลักษณะแล้ว โอ้โห แข็งกันหมดเลย สเปียร์ตอน อาร์จิดอน ซอสวาด แข็งกันหมดเลยครับ เจอเกาะน้ำแข็งแน่ๆ เตรียมตัวไว้ได้เลยครับ และผมสำหรับวันนี้นะครับพี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม